สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงการเรื่อง การตรวจวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพการระบายอากาศภายในห้องเรียนของตึกคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เหตุผลที่เลือกโครงงานนี้ เนื่องด้วยตึกคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นตึกที่เปิดการเรียนการสอนในรายวิชาทั่วไปทำให้มีนิสิตส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในอาคารมากกว่า 90% ของเวลาทั้งหมด การออกแบบอาคารส่วนใหญ่มักเป็นระบบปิด เพื่อประหยัดพลังงานจากการปรับอากาศทำให้อากาศจากภายนอกถ่ายเทเข้าสู่ภายในอาคารได้น้อย หากการนำอากาศเข้ามาไม่เพียงพอกับความต้องการจะส่งผลให้เกิดการสะสมมลพิษ ซึ่งเป็นได้ทั้งฝุ่น เส้นใยก๊าซ ไอระเหยของสารเคมี รวมถึงมลพิษทางชีวภาพ โดยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซหนึ่งในมลพิษภายในอาคารที่ถูกปล่อยออกมาจากการหายใจของผู้ที่อยู่ภายในอาคาร ซึ่งง่ายต่อการตรวจวัดหากเทียบกับสิ่งที่ปลดปล่อยชนิดอื่น แม้ว่าอันตรายจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อาจไม่มากเท่าสารมลพิษอื่น แต่หากอาคารนั้นมีระบบระบายอากาศที่ไม่ดี ไม่เหมาะสม ไม่เพียงพอ จะพบการสะสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ง่าย อันสะท้อนถึงโอกาสการได้รับสารมลพิษชนิดอื่น ๆ ที่เป็นอันตรายภายในอาคารได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้น พวกเรานิสิตสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จึงมีความสนใจที่จะศึกษาในเรื่องการตรวจวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพการระบายอากาศภายในห้องเรียนของตึกคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อตรวจวัดระบบระบายอากาศภายในห้องเรียนว่ามีลักษณะพร้อมใช้งาน สิ่งปนเปื้อนอันตรายหรือไม่ พร้อมทั้งการตรวจสอบระบบระบายอากาศภายในห้องเรียนว่ามีพัดลมระบายอากาศเพียงพอตามมาตรฐานวิศวกรรมหรือไม่ ซึ่งหากระบบระบายอากาศไม่มีประสิทธิภาพ จะทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัด ไม่สบาย ง่วงซึม ขาดสมาธิในการเรียนรู้ ผลการศึกษาที่ได้จะสามารถนำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงประสิทธิภาพระบบระบายอากาศให้มีความเหมาะสมต่อไป จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อตรวจสอบระบบระบายอากาศภายในห้องเรียน มีสิ่งปนเปื้อนอันตรายและมีความเป็นพิษหรือไม่ 2. เพื่อตรวจสอบพัดลมระบายอากาศ มีลักษณะพร้อมใช้งาน หรือชำรุดหรือไม่ 3. เพื่อตรวจสอบระบบระบายอากาศภายในห้องเรียนว่ามีพัดลมระบายอากาศเพียงพอต่อมาตรฐานทางวิศวกรรมหรือไม่ สถานที่ศึกษาโครงงาน คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ระยะเวลาดำเนินงาน เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 ถึงวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ขอบเขตการศึกษา 1. คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม 2. ระยะเวลาที่ใช้ศึกษาเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 ถึงวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงาน ระบบระบายอากาศสามารถควบคุมระดับสิ่งปนเปื้อนในอากาศให้อยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานได้
2เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้อง ก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจวัดก็คือ ชื่อเครื่องว่า QTag Indoor Air Quality Monitor 7575 นะคะ โดยใช้หัววัดเป็น Modern ที่มีช่วงของการวัดคาร์บอนไดออกไซด์ 0 ถึง 5,000 ppm มีค่าความถูกต้องบวกลบ 50 ppm และ Test Tone Modern ที่มีช่วงของการวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ 0 ถึง 9,999 ppm มีค่าความถูกต้องที่บวกลบ 75 ppm โดยทั้งคู่เป็นเครื่องมือชนิด Non-Dispersive Infrared Analyzer ใช้วัดความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องเรียนทุก 15 นาทีพร้อมๆกัน โดยอุปกรณ์ทั้งสอง ผ่านการตรวจสอบ calibrate การตรวจวัดคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีความเข้มข้น 1,000 ppm ค่ะ ตอนและวิธีการดำเนินงาน 1. คัดเลือกหัวข้อโครงการที่สนใจจะทำ โดยทั่วไปเรื่องที่จะนำมาเป็นโครงการการตรวจวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพ ระบบระบายอากาศภายในห้องเรียนของตึกคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มักจะได้มาจากปัญหาคำถาม การสังเกต หรือความสนใจในเรื่องระบบระบายอากาศ ส่วนในการตัดสินใจในเลือกหัวข้อโครงการการตรวจวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพการระบายอากาศภายในห้องเรียนของตึกคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ควรพิจารณาจากองค์ประกอบสำคัญดังนี้ 1. ต้องมีความรู้และทักษะพื้นฐานอย่างเพียงพอในหัวข้อเรื่องที่จะศึกษา 2. สามารถจัดหาเครื่องตรวจวัดและวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องได้ 3. มีแหล่งความรู้เพียงพอที่จะค้นคว้าหรือขอคำปรึกษา 4. มีเวลาเพียงพอ 5. มีงบประมาณเพียงพอ 6. มีความปลอดภัยค่ะ ไปการศึกษาค้นคว้าเอกสารและแหล่งข้อมูลนั้น เรามึงสิ ศึกษาค้นคว้าเอกสารและแหล่งข้อมูล การศึกษาค้นคว้าเอกสารและแหล่งข้อมูล ซึ่งรวมถึงการขอคำปรึกษาจากผู้ทรงคุณวุฒิจะช่วยให้นิสิตได้แนวคิดที่ใช้ในการกำหนดขอบเขตของเรื่องที่จะศึกษา ได้เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น รวมทั้งได้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องที่จะศึกษา จนสามารถใช้วางแผนดำเนินการทำโครงการนั้นได้ ขั้นตอนต่อไปจะทำเค้าโครงของโครงการที่จะทำ โดย 1. ศึกษาค้นคว้าเอกสารอ้างอิง และรวบรวมข้อมูลที่ได้จากผู้ทรงคุณวุฒิ 2. วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการกำหนดขอบเขตและลักษณะของโครงการ 3. วางแผนการสำรวจและจัดเตรียมเครื่องมือการตรวจวัดที่จำเป็นต้องใช้ในการสำรวจ 4. การกำหนดตารางปฏิบัติงานของการจัดทำเค้าโครงของโครงการ ลงมือทำโครงการและสรุปรายงานโครงการ โดยการกำหนดช่วงเวลาอย่างกว้างๆ 5. ทำการสำรวจสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวกับโครงการขั้นต้น เพื่อศึกษาความเป็นไปได้เบื้องต้น แล้วนำผลจากการศึกษานั้น มาปรับปรุงแผนการสำรวจที่วางแผนไว้ในครั้งแรกให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น 6. เสนอเค้าโครงของโครงงานต่อที่อาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อขอคำแนะนำและปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้การวางแผนและการดำเนินการของโครงงาน เป็นไปอย่างเหมาะสมและเป็นขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดค่ะ
การเขียนรายงานผล หลังจากการสำรวจห้องเรียนภายในตึกคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สรุปได้ว่า มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด 37 ห้อง และต้องมีการตรวจวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องเรียนเมื่อตรวจวัดครบตามจำนวนนำค่าที่ได้จากการตรวจวัดมาเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานขององค์กรเอกชนระหว่างประเทศ ที่มีจุดมุ่งหมายพัฒนาระบบระบายอากาศ ที่กำหนดไว้ว่าให้ภายในอาคารมีผู้ใช้งาน ควรมีระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เกิน 1,000 ppm แผนปฏิบัติงาน 1. สำรวจจำนวนห้องเรียนภายในตึกคณะสาธารณสุขศาสตร์ ว่ามีจำนวนที่ต้องวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดกี่ห้อง 2. จัดเตรียมอุปกรณ์การตรวจวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พร้อมทั้งตรวจเช็คอุปกรณ์ว่าสามารถใช้งานได้ปกติหรือไม่ 3. กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของสมาชิกในกลุ่ม และทำการตรวจวัด 4. นำผลที่ได้มาเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานขององค์กรเอกชนระหว่างประเทศที่มีจุดมุ่งหมายพัฒนาระบบระบายอากาศ พร้อมทั้งสรุปผลการสำรวจและตรวจสอบข้างต้นเพื่อรายงาน เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา เครื่องวัด QTAC Indoor Air Quality Monitor 7575 อุปกรณ์ที่ใช้ในการศึกษา 1. สมุดบันทึก 2. ปากกา 3. กล้องถ่ายรูป 4. คอมพิวเตอร์ ทำการจัดทำโครงงาน 1. เลือกเรื่องที่สนใจ 2. ค้นคว้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตและห้องสมุด 3. สอบถามผู้รู้ในท้องถิ่น 4. สอบถามข้อมูลจากผู้รู้ 5. รวบรวมข้อมูล 6. ประเมินผล 7. นำเสนอโครงงาน การเก็บรวบรวมข้อมูล 1. ค้นคว้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต 2. ค้นหาข้อมูลห้องสมุด 3. ลงพื้นที่ไปศึกษาข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล นำเสนอข้อมูลที่ได้จากการศึกษามาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และตีความ เพื่อนำมาสรุปรูปเล่มให้เรียบร้อย
สรุปค่าการตรวจวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องเรียนของคณะสาธารณสุขศาสตร์ชั้นที่ 2 โดยเราจะกล่าวถึงจำนวนแค่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องเรียน pH 201 ค่าเฉลี่ย 226.3 pH 202 927 pH 203 450.1 pH 204 427 pH 205 1298 pH 210 1056.7 ค่ะ ในส่วนของชั้นที่ 3 pH 301 650.3 pH 302 เราได้วัดขณะมีคนเรียน 1050.3 ขณะไม่มีคนเรียน 759 pH 303 743 pH 304 409.6 pH 305 394 pH 306 659.3 pH 307 464.3 pH 308 454 ค่ะ pH 309 384.6 pH 310 471 pH 311 421.6 pH 312 403.6 pH 313 393.6 pH 314 394.6 ค่ะ ค่ะ ต่อไปชั้นที่ 4 pH 401 393 pH 402 450.6 pH 403 412 pH 404 396 pH 405 397.3 pH 418 516.3 ค่ะ ต่อไปชั้นที่ 5 pH 507 396.7 pH 508 396.3 pH 509 378.7 pH 511 390.3 pH 516 394.6 pH 517 387.3 ค่ะ
สรุปผลการศึกษาจากการทำโครงการการตรวจวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพการระบายอากาศภายในห้องเรียนของตึกคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องเรียนที่มีการตรวจวัดการสะสมตัวขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลาที่ผ่านไป แม้ว่าจำนวนผู้เรียนจะมีคงที่ แสดงว่าไม่มีการนำก๊าซ หรืออากาศใหม่เข้ามา ช่วยเจือจางความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือไม่มีการระบายอากาศเสียออกไปจากห้อง จึงไม่สามารถควบคุมความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไม่เกิน 1,000 ppm ตามมาตรฐานขององค์กรเอกชนระหว่างประเทศที่มุ่งหมายพัฒนาระบบระบายอากาศ การแลกเปลี่ยนอากาศที่พบจึงต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไม่น้อยกว่า 6 ACH เป็นอย่างมาก เมื่อไม่มีการนำอากาศใหม่เข้ามา หรือการนำอากาศเสียออกไปจากห้อง จำนวนนักศึกษาในห้องเรียนจึงเป็นตัวแปรหลักที่ส่งผลระดับความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องเรียนโดยตรง การเรียนการสอนในช่วงเช้าจึงมีโอกาสเสี่ยงที่จะมีความเข้มข้นภายในห้องต่ำกว่า 1,000 ppm มากกว่าในช่วงบ่าย เนื่องจากไม่มีการสะสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นเรียนก่อนหน้านี้
ขั้นอันดับแรกนะคะ เปิดเครื่อง และเราจะเลือกไปที่เมนู ไปที่ Data Logging แล้วก็เลือกที่ Log Mode เพื่อที่จะมา Call Time นะคะ เลือกเวลา ไปที่ Log Setting แล้วเลือกไปเวลา 5 นาที หลังจากนั้นเราจะไปที่เลือก Test ให้เป็น 15 นาที เพราะเราจะทำการตรวจวัดทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งละ 5 นาที หลังจากนั้นเราจะไปที่ Choose Test เพื่อเลือก Test เริ่มการตรวจวัด หลังจากนั้น จะกลับไปที่หน้าหลักเพื่อเริ่มการตรวจวัด โดยการกดปุ่ม Next Test หลังจากที่เราได้ตั้งค่าเวลาไว้เป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำอุปกรณ์มาติดตั้งไว้จุดกึ่งกลางของห้องที่จะทำการตรวจวัดค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะรอให้เครื่องเซตไว้ที่ 15 นาทีเสร็จ แล้วเราจะนำเครื่องมาบันทึกผลค่ะ